ขอเชิญร่วมงานเททองหล่อองค์พระกษิติครรภ์โพธิสัตว์ตีจางอ้วงคอสักจำนวนหนึ่งร้อยแปดองค์หล่อด้วยทองเหลืองสูงสิบสี่นิ้วหน้าตักกว้าง เจ็ดจุดห้า นิ้วณวัดเก่าโบราณอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีในวันอาเนียแสอาทิตย์ที่สิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนำไปรักษาพระภิกษุสงฆ์อาพาธที่โรงพยาบาลสงฆ์ติดต่อสอบถามคุณ Janepat พัฒนชัยโกศลโทร ศูนย์ แปด หก เก้า เก้า สาม หก เจ็ด เก้า หก ศูนย์ แปด หก เก้า เก้า สาม หก เจ็ด เก้า หก